พ่อค้าก็มัวแต่งัดอยู่นะโอ้งัดแรงซะด้วยดูดูสอนคุณนี่คุณดาว โอ้ พ่อค้าไม่ใช่เฉพาะหน้าหวานตำอร่อยนะโอ้เสน่ห์แรงมากด้วยดูดูดูท่าผมซะก่อนครับ โอ้พัดเข่าพัดเข่าพัดเข่า พ่อค้าลีลาเด็ดนะคะ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีคร
สวัสดีครับสัวัสดีครับเสียงด้วย
บ
สวัสดีครับพ่อครัวตำระเบิดมาอีกแล้วครับท่าน
พ่อ วันนี้ไม่ใช่มีแต่ตำระเบิดนะครับท่าน
อะไร
มีอะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวใจเย็น
มีอะไรมีอาหารตามสั่งด้วยนะคะนี
นี่ชี้ดูด้วยดิ
่ โอ้ผมชี้ให้ดูผมจะตำส้มตำนะครับผมจะตำส้มตำ
เอา ก่อนจะตำก็มีน้ำมันให้ก่อน
อ่า วันนี้เรามาซ้อมรีวิวสินค้านะคะปลาร้านะคะของยายโอนะคะตอนนี้กำลังเดินทางมามายังไม่ถึงแต่น้องดาวต้องต้องต้องอ่าซ้อมรีวิวก่อนนะคะให้เพื่อให้สมจริงนะ
โอ้เอาวางไว้ก่อนเอาวางไว้ก่อน
วันนี้เราจะไม่ตำแค่ส้มตำนะคะพ่อครัวอาหารตามสั่งเราจะมีอาหารตามสั่งด้วยนะคะใครจะทานผัดกะเพรานะคะกะเพราเนื้อกะเพราหมูกะเพราทะเลนะคะข้าวผัดนะคะผัดซีอิ๊วนะคะมีทุกอย่างเลย
ครับยิ้มรอ
ใช่ไหมอ้วนโอ้โห โอ้โห พ่อค้าบอกครับผมครับผม
อ่ะลีลาของพ่อค้านะครับ จะแบบไหน
เด็ดขนาดไหนเรามาดู
เด็ดขนาดไหนมาดูกัน
เรามาดูกันเลย
เอา อย่าเปิดเพลงให้ก่อนเอา
เอาเปิดเพลงให้พ่อค้าด้วยโอ้โห ทำไมจะ ขนาดนั้นพ่อค้าหัวป่าเนี่ยพ่อพ่อครัวหัวป่าเนี่ย
เอาเดี๋ยว ไปไหม
สุดยอดมาก
ฮัลโหลมานั่งลงนั่งลง
หลงมานั่งดูพ่อค้าหลง
เออน่าเห็นไหม
Bluetooth mode.
อ่ะขอนั่งอยู่กับที่นะครับ ขอไม่ขยับนะครับขอดูภาพเด็ดๆนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกินเฮ้ยพ่อค้าเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ โห ผมรู้ว่าผมจะมีของอร่อยกิน
มา
อ่ะตำตำให้หน่อยลูกตำให้หน่อย
เฮ้ย
ดูลีลานะคะดูลีลาผมซะก่อน โอ้ยมีการงัดด้วยนะคะตำส้มตำก็ต้องงัดไปด้วยค่ะ เอฟ ซี ดูดู เออ โอ้โห แค่ท่างัดพ่อค้าก็กินขาดแล้วครับ โอ้โห พ่อค้ามัวแต่เต้นน่ะจะตำเสร็จง่ายไหมเนี่ย พ่อค้าก็มัวแต่งัดอยู่นะโอ้โหงัดแรงซะด้วยดูดูดูท่าผมซะก่อนโอ้โห ดูท่าผมซะก่อนโอ้โห ปลาจะแซ่บนัว ต้องปลาร้ายายโอ ของดีมีตามตลาด อย่าลืมเข้าไปลองชิมลองซื้ออร่อยวันนี้จนถึงปีหน้าครับผม อย่าลืมนะคะปลาร้ายายโอ มีตามท้องตลาดนะครับ ดูดูท่าผมซะก่อน เอฟ ซี ดูท่าผมซะก่อน โอ้ย โอ้ย โอ้ยลีลากินขาด ปลาจะแซ่บนัว ต้องปลาร้ายายโอ ของดีมีตามตลาด อย่าลืมเข้าไปลองชิมลองซื้ออร่อยวันนี้จนถึงปีหน้าครับผม อย่าลืมนะคะปลาร้ายายโอ มีตามท้องตลาดนะครับ ลีลาพ่อค้ากินขาดครับ ใครสอนหนูทำเนี่ย ใครสอนหนูทำเนี่ยท่าเนี้ย ใครสอนหนูครับใครสอนหนู เอานัวๆนะครับนัวๆโคกกิ่งโคกกิ่ง โอ้มีการคนคนคนด้วยมีการคนคนคนด้วย โอ้โห โอ้โห ดูลีลาพ่อค้านะ เชื่อว่าอ่าเสน่ห์พ่อค้าไม่ได้อยู่ที่อ่ารสชาติของส้มตำแน่ค่ะเสน่ห์ของพ่อค้าอยู่ที่ท่างัดค่ะดูนะโอ้โห ใครเป็นคนสอนคุณนี่คุณดาว โอ้โห พ่อค้าไม่ใช่เฉพาะหน้าหวานตำอร่อยนะโอ้เสน่ห์แรงมากด้วยดูดูดูท่าผมซะก่อนครับ ลุ้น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 เบาเบาเบาพ่อค้าเบาเบาเบาเอาเอาที่ถือสากงัดระบาดพี่น้องเอาเอา โอ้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  โอ้ยพ่อค้าลีเด็ดลีลีลาเด็ด ปลาร้าจะแซ่บนัว ต้องปลาร้ายายโอ ของดีมีตามตลาด อย่าลืมเข้าไปลองชิมลองซื้ออร่อยวันนี้จนถึงปีหน้าครับผม อย่าลืมนะคะปลาร้ายายโอ มีตามท้องตลาดนะครับ ตอนนี้พ่อค้ากำลังเน้นมะนาวกับมะเขือเทศนะคะตอนนี้เออเออเออกำลังคุเลคุเลน้ำปลาร้ากับอ่ามะเขือเทศกับมะขามกับมะขุงนะคะตอนนี้โอ้โหโอ้โหดูดูดูลีลา ดูลีลา ลีลาผมกินขาดครับเอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูลีลาพ่อค้านะคะ โอ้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 ลีลาเด็ดลีลาเด็ดโอ้ โอ้ โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้โอ้จะผัดข้าวต่อโอ้โหโอ้โห เชอะเชอะ อ่าตอนนี้เราซ้อมรีวิวนะคะซ้อมรีวิวปลาร้ายายโอนะคะจะแซ่บนัว ต้องปลาร้ายายโอ ของดีมีตามตลาด อย่าลืมเข้าไปลองชิมลองซื้ออร่อยวันนี้จนถึงปีหน้าครับผม อย่าลืมนะคะปลาร้ายายโอ มีตามท้องตลาดนะครับ โอ้พัดเข่าพัดเข่าพัดเข่า ดูท่าผัดข้าวก่อนนะ ปลาร้าจะแซ่บนัว ต้องปลาร้ายายโอ ของดีมีตามตลาด อย่าลืมเข้าไปลองชิมลองซื้ออร่อยวันนี้จนถึงปีหน้าครับผม อย่าลืมนะคะปลาร้ายายโอ มีตามท้องตลาดนะครับ นิ่งๆดิผมผัดไม่ถูกเลย พ่อยืนนิ่งๆดิผมผัดไม่ถูกพ่อไปโยกอยู่นั่นแหละกระทะมันลอยน่ะ พ่อยืนนิ่งๆพ่อยืนนิ่งๆเอาเอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่ พ่อค้าลีลาเด็ดนะคะ เอฟ ซี อย่าลืมนะคะทำกับข้าวทุกครั้งต้องใส่ปลาร้ายายโอนะครับ โอ้ยเสิร์ฟเสิร์ฟไปเสิร์ฟเลยไปเสิร์ฟเลยเอาไปเทเลย พ่อครัว นะคะลีลาเด็ดของเรานะคะดูนะคะ ปลาร้าจะแซ่บนัว ต้องปลาร้ายายโอ ของดีมีตามตลาด อย่าลืมเข้าไปลองชิมลองซื้ออร่อยวันนี้จนถึงปีหน้าครับผม อย่าลืมนะคะปลาร้ายายโอ มีตามท้องตลาดนะครับ โอ้ลีลาเด็ดมากเลยพ่อค้า สรรหาลีลามามัดใจลูกค้านะคะ ที่ขายดีนะคะมันเป็นเพราะปลาร้าและก็ท่านะคะพ่อค้าลีลาเด็ดนะคะโอ้โห พ่อค้าลีลาเด็ดของเรานะคะต้องเติมพลังไปเรื่อยๆนะคะพ่อค้าลีลาเด็ด ปลาจะแซ่บนัว ต้องปลาร้ายายโอ ของดีมีตามตลาด อย่าลืมเข้าไปลองชิมลองซื้อ อร่อยวันนี้จนถึงปีหน้าครับผม อย่าลืมนะคะปลาร้ายายโอ มีตามท้องตลาดนะครับ